ส่งมอบรถใหม่ป้ายแดงวันนี้นะคะ เจ้าของธุรกิจค่ะซื้อ มิวเอ็กซ์ พร้อมแต่งจัดเต็มที่โซเลไปแต่งที่ร้านกมลการยางมานะคะ วันนี้จะได้เจอกับหน้าเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงโซเลแล้วนะคะคันนี้ดาวไปถึง สี่แสนและแต่งไปอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าบาทได้มั้งของแต่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ในการซื้อรถกับโซเลนะคะ ในการบริการเป็นยังไงบ้างนะคะ เหมือนที่หลาย ๆ คนเขารีวิวไหมฟังจากปากลูกค้าเองเลยค่ะพี่เอ๋สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเพื่อให้พี่เอ๋ช่วยรีวิวเซลล์เลยว่าเป็นยังไงในการซื้อรถแล้วก็ติดตามโซเลมาจากช่องทางไหนมี story ผิดหวังที่ไหนอะไรยังไงมาแต่บอกไม่ต้องบอกสถานที่นะคะพี่อ่ะประมาณไหนมาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะพี่
อ่า พอหลังจากผิดหวังมาจากที่เก่าก็ติดตามทางเพจเซเลจริงๆ ติดตามมานานแล้วค่ะ ติดตามเซลนิดด้วยเซเลด้วย
ครับ
แล้วก็พอได้มาติดตามก็พอทำเรื่องยื่นใหม่อีกรอบนึงก็ที่กว่าๆเองค่ะ เพราะว่าติดแท็กซิ่งมาเนาะมันจะช้าหน่อย
ครับ
น้องบริการดีค่ะ จะแต่งรถจะอะไรน้องโอเคทุกอย่าง ขอแค่บอกจัดให้
อ่า จัดให้หมด
ขนาดเมื่อคืนสี่ห้าทุ่มก็ยังเคลือบแก้วเพิ่งจะเสร็จ
ไม่ขัด
<laughs> รับรถเช้านี้
ก็ทันอยู่นะพี่เนาะ
ก็ทันอยู่ถูกใจถูกใจทุกอย่างค่ะแต่งเรา
นี่ นี่ของแต่งเลือกเองหมดเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่เลือกเองเราอยากได้อะไรแค่บอกไป
คัน คันนี้แต่งเยอะมากพี่เอ๋แบบดูสไตล์การแต่งด้วยตัวเองเลือกมาหมดเลยชอบแต่งรถ
ใช่ใช่เพราะว่าดูของกมลอยู่แล้ว
เป็นผู้หญิงสายซิ่ง นี่นะคะวันนี้ก็ส่งมอบพี่เอ๋นะคะเป็นเจ้าของธุรกิจดาวไปสี่แสนแล้วแต่งอีกแสนกว่าบาทที่ที่ตั้งใจเพื่อจะแต่งหมดเลยเนาะกักไว้ส่วนนี้เลย
ใช่
อ่าโอเคเดี๋ยวเลยพาดูค่ะว่าคันนี้หลังจากฟังรีวิวแล้วนะเดี๋ยวไปดูรีวิวรถกันว่าคันนี้พี่เอ๋เขาใส่อะไรยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูรถนะคะพี่เอ๋คะ
ค่ะ
มาค่ะในส่วนของ mu X Elegant นะคะวันนี้ไลฟ์สดไปเลยนะคะจบๆไปเลยสำหรับ Elegant ที่แต่งแล้วเรียบร้อยและวันนี้จะส่งมอบเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงแล้วนะคะฝากระโปรงคาร์บอนเลสซิ่งนะคะวันนี้เป็นงานพรีเมียมจากร้านกมลนะคะตัวรถเดิมเป็นสีเทาค่ะแต่ว่าลูกค้าใส่เป็นตัวสองสีแทบทั้งคันแล้วนะคะตัวงานล้อนะคะเป็นของร้านกมลเช่นเดิมนะคะ ที อี นะคะดำเงาเลเซอร์แดงตัวยางนะคะเป็นโตโยไทค่ะสองหกห้า หกสิบนะคะโหลดหน้าหนึ่งครึ่งหลังสองนะคะสเต็ปใส่ตัว Queen Series หลัง Piggyback Sub Tank นะคะตัวนี้เป็นใส่โช้ค Profender ไปแล้วเรียบร้อยค่ะด้านบนนะคะจากเดิมเป็นสีเทาเราเปลี่ยนเป็นในส่วนของตัว wrap หลังคาดำให้แล้วนะคะซึ่งเข้ากับตัวรถตัวล้อมากๆนะคะพี่เอ๋เลือกเองหมดเลยตัวฟิล์มค่ะเป็นงานฟิล์มฟ้าใสนะคะซึ่งมันเข้าและ match กับตัวสีรถมากๆเลยนะคะคาร์บอนทั้งคันไม่ว่าจะเป็นหูกระจกฝาถังแล้วก็ด้านท้ายเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันค่ะ มาครับ ด้านท้ายพี่เอ๋ก็เลือกคาร์บอนไปเลยทั้งคันซึ่งมีคนมาคอมเมนต์บอกสเลด้วยว่าหล่อมากๆสำหรับด้านหลังนะคะ หน้าหล่อหลังหล่อในหล่อนะคะภายในเป็นระบบไฟฟ้าเปิดประตูแบบนี้เลยเนาะอ่าข้างในค่ะพรมนะคะเป็นเคปล่าไปเลยแบบนี้โช้คเดิมให้กลับไปด้วยนะคะใครอยากดูคลิปเพิ่มเติมยังไงรอติดตามหน้าเพจนะคะเดี๋ยวเลจะรีวิวแบบเต็มๆคันให้อีกสักหนึ่งรอบนะคะเดี๋ยวเชิญหน้าหน้ารถกับพี่เออีกรอบนึงค่ะเดี๋ยววันนี้สเลจะขอลาไปพร้อมกับพี่เอนะคะพรุ่งนี้สเลส่งมอบ X Series อีกหนึ่งคันแล้วก็อีกวันหนึ่งส่งมอบเป็น Highlander สีขาวมุกอีกหนึ่งคันนะคะ การันตีผลงานจากยอดขายทุกเดือนค่ะ top sales มาตลอด หก ปีนะคะ สอบถามโซเลปรึกษาได้เลยทำงานอะไรอยู่ทำอาชีพอะไรสนใจรุ่นไหนยังไงปรึกษาได้นะคะ ตอนนี้ไปก่อนไปพร้อมพี่เอ๋ขอบคุณและสวัสดีค่ะ